คุณหมอบอกว่าลูกเป็นโรค g6pd หรือโรคแพ้ถั่วปากอ้า จะต้องดูแลลูกอย่างไร และลูกมีโอกาสหายหรือเปล่า สวัสดีค่ะ พบกับพี่กัลนมแม่ค่ะคุณแม่นะคะหลายท่านนะคะได้ปรึกษาพี่กัลมาค่ะว่าลูกนะคะเป็นโรค จีซิกพีดี ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ไม่รู้ว่าจะต้องดูแลลูกอย่างไรนะคะ แล้วก็มีประเด็นคำถามค่ะว่าถ้าลูกเป็น จีซิกพีดี แล้วโตขึ้นไปเป็นไปได้ไหมที่ลูกจะหาย ในคลิปนี้นะคะ พี่กัลก็จะมาอธิบายให้คุณพ่อคุณแม่รู้จักกับโรค จีซิกพีดี ค่ะ พร้อมกับวิธีการดูแลลูกน้อยเมื่อลูกตรวจพบว่าเป็นโรค จีซิกพีดี และมาไขข้อข้องใจให้กับคุณพ่อคุณแม่ค่ะว่าโรค จีซิกพีดี เป็นแล้วจะหายหรือเปล่าค่ะ ก่อนรับฟังค่ะก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่กัลและกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลความรู้ดีๆจากพี่กัลนะคะ โรค จีซิกพีดี ที่หลายคนรู้จักนะคะ หรือโรคแพ้ถั่วปากอ้านั้นเกิดจากภาวะพร่องเอนไซม์ จีซิกพีดี ค่ะ จีซิกพีดี นะคะเป็นเอนไซม์ที่ช่วยป้องกันเม็ดเลือดแดงไม่ให้ถูกทำลายจากสารอนุมูลอิสระ ซึ่งจะส่งผลให้เม็ดเลือดแดงนั้นมีโอกาสแตกง่ายเมื่อถูกปัจจัยกระตุ้นค่ะ ทีนี้นะคะโรค จีซิกพีดี นั้นเกิดขึ้นได้อย่างไรค่ะ โรค จีซิกพีดี เป็นโรคที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรม โดยจะมากับโครโมโซม X นะคะ ในร่างกายของมนุษย์นะคะ จะมีโครโมโซม 2 ตัวนะคะ คือ X และ Y ถ้าเป็นเพศหญิงก็จะเป็น XX และถ้าเป็นเพศชายก็จะเป็น XY ค่ะนั้นเราก็จะพบว่าโรค จีซิกพีดี นั้นมักจะพบในเด็กผู้ชายค่ะ ส่วนในเด็กผู้หญิงนั้นก็จะมีโอกาสเป็นพาหะโรค จีซิกพีดี ค่ะ ทีนี้ถ้าลูกนะคะได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรค จีซิกพีดี นั้นจะต้องดูแลอย่างไรสำหรับโรค จีซิกพีดี นะคะ บางคนนะคะก็จะทราบตั้งแต่ช่วงแรกเกิด เนื่องจากว่าถ้าน้องมีอาการตัวเหลืองนานแล้วก็หายเหลืองช้านั้น แพทย์มักจะตรวจโรค จีซิกพีดี ให้ก็ทำให้คุณพ่อคุณแม่ทราบว่าลูกมีปัญหาเรื่องของภาวะพร่องเอนไซม์ จีซิกพีดี ค่ะ แต่ในเด็กแรกเกิดทุกคนนะคะ ไม่ได้ตรวจทุกคนค่ะ เด็กแรกเกิดทั่วไปที่ปกตินะคะ คุณหมอก็จะไม่ได้ตรวจโรค จีซิกพีดี ให้ยกเว้นกรณีที่น้องมาแสดงอาการภายหลัง ก็จะได้รับการตรวจนะคะ แล้วก็วินิจฉัยว่าเป็นภาวะพร่องเอนไซม์ จีซิกพีดี สำหรับเด็กที่เป็น จีซิกพีดี นะคะ ก็เป็นเด็กที่มีสุขภาพทั่วไปปกติเหมือนเด็กอื่นๆค่ะ เพียงแต่เมื่อถ้าน้องได้รับสิ่งกระตุ้นหรือปัจจัยกระตุ้น ก็จะทำให้น้องนะคะ แสดงอาการของโรคออกมาค่ะ โดยปัจจัยหรือสิ่งกระตุ้นทำให้น้องที่เป็น จีซิกพีดี แสดงอาการออกมานั้น ก็มีดังต่อไปนี้ค่ะ แรกนะคะ การติดเชื้อในร่างกายของลูกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อไวรัส เชื้อแบคทีเรีย เชื้อราค่ะ ปัจจัยที่ 2 ค่ะ การที่น้องได้รับยาบางชนิดค่ะ เช่น ยารักษาโรคมาลาเรีย ยาปฏิชีวนะในกลุ่มซัลฟา ยาไนโตรฟูแรนโตอิน ยาแก้ปวดบางชนิดนะคะ เช่นแอสไพรินนะคะ ปัจจัยที่ 3 ค่ะ สารเคมีเนฟทาลินค่ะ ก็จะพบได้ในลูกเหม็นที่เราไว้ใส่ตู้เสื้อผ้า ปัจจัยที่ 4 ค่ะ อาหารบางประเภทค่ะ เช่น ถั่วปากอ้า พืชตระกูลถั่ว บลูเบอร์รี่ โยเกิร์ตที่มีส่วนประกอบเป็นถั่ว ไวน์แดง บลูเบอร์รี่ น้ำโซดาบางชนิดค่ะ ที่เราเรียกว่า tonic water การดูแลลูกน้อยที่เป็นโรค จีซิกพีดี นะคะ มีหลักสำคัญนะคะ ดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อแรกนะคะ ก็ดูแลภาวะสุขภาพร่างกายของลูกทั่วไปนะคะ ให้กินอาหารที่มีประโยชน์ครบ 5 หมู่ มีการออกกำลังกายเพื่อให้ลูกน้อยแข็งแรงนะคะ ปราศจากโรคติดเชื้อ ก็จะทำให้น้องไม่แสดงอาการของ จีซิกพีดี ข้อที่ 2 ค่ะ การดูแลให้ลูกน้อยหลีกเลี่ยงจากสิ่งที่เป็นปัจจัยกระตุ้นตามที่พี่กัลกล่าวข้างต้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกเหม็นพืชตระกูลถั่ว ถั่วปากอ้า และยาต่างๆค่ะ โดยนะคะแนะนำให้คุณแม่นะคะ พกบัตรประจำตัวผู้ป่วยโรค จีซิกพีดี ค่ะ ตัวน้องและก็ติดตัวคุณแม่ไป เวลาที่พาลูกไปหาหมอนะคะ ก็ต้องพกบัตรประจำตัวนี้ไปให้คุณหมอดูนะคะ เวลาที่คุณหมอสั่งยานะคะ หรือให้การรักษาจะได้ยกเว้นนะคะ ให้ยาในตัวที่เป็นปัจจัยกระตุ้นให้น้องแสดงอาการค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ เมื่อเจ็บป่วยนะคะ ไม่ควรซื้อยากินเองค่ะ ควรพาลูกไปพบแพทย์ค่ะ คุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่ทราบว่ายาที่ซื้อมานั้นมีส่วนประกอบของยาตัวที่จะทำให้น้องแสดงอาการหรือเปล่านะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ หมั่นสังเกตอาการผิดปกติที่บ่งบอกว่าลูกน้อยมีภาวะเม็ดเลือดแดงแตกเฉียบพลันนะคะ เช่น ลูกมีไข้สูง หนาวสั่นตัวซีด ลูกตัวเหลือง มีปัสสาวะสีเข้มคล้ายน้ำโค้ก และลูกมีอาการอ่อนเพลียมาก ให้นำลูกมาโรงพยาบาลนะคะ ถ้าลูกมีอาการดังกล่าวที่พี่กัลบอกไป ข้อที่ 5 นะคะ เมื่อลูกโตขึ้นคุณแม่จะต้องพูดคุยกับลูกให้เข้าใจถึงภาวะโรคที่เขาเป็นอยู่และสิ่งที่เขาควรงดนะคะ แล้วก็การพกบัตรประจำตัวผู้ป่วย จีซิกพีดี ค่ะ ก็พอจะทราบปัจจัยกระตุ้นวิธีการดูแลกันไปแล้วนะคะ ทีนี้พี่กัลก็จะมาไขข้อข้องใจในสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ถามพี่กัลมาค่ะว่าโรค จีซิกพีดี เป็นแล้วจะหายไหม แล้วถ้าเกิดเคยตรวจว่าเป็นไปได้ไหมที่จะตรวจอีกครั้งหนึ่งว่าไม่เป็น ก่อนอื่นนะคะ พี่กัลต้องบอกก่อนนะคะ โรค จีซิกพีดี เป็นโรคที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรม ถ้าได้รับการตรวจแล้วยืนยันผลแน่นอนนะคะ โอกาสที่จะหายนะคะคือไม่มีหรือเท่ากับ0ค่ะ แต่นะคะบางครั้งที่เจอว่าตรวจครั้งที่ 1 น้องเป็นนะคะ แต่ทำไมไปตรวจอีกที่หนึ่งปรากฏว่าน้องไม่เป็น พี่กัลบอกก่อนค่ะว่าการตรวจโรค จีซิกพีดี นั้นมีการตรวจ 2 แบบค่ะ คือการตรวจคัดกรองและการตรวจยืนยันนะคะ ถ้าลูกของเรานะคะเคยตรวจคัดกรองแล้วนะคะ ยังไม่ได้ตรวจยืนยัน แนะนำให้คุณพ่อคุณแม่พาลูกไปตรวจยืนยันค่ะ จะได้มั่นใจค่ะว่าลูกเป็นโรค จีซิกพีดี หรือเปล่า หรือเป็นไปได้ค่ะ ควรถามโรงพยาบาลที่ตรวจเป็นโรงพยาบาลแรกว่าตรวจโรค จีซิกพีดี ให้กับลูกเนี่ยโดยวิธีการไหนค่ะ สรุปก็คือถ้าลูกเป็นโรค จีซิกพีดี แล้วลูกจะต้องเป็นไปตลอดชีวิต แต่จะแสดงอาการหรือไม่แสดงอาการนั้นขึ้นอยู่กับว่าลูกได้รับปัจจัยกระตุ้นนะคะ ตามที่พี่กันกล่าวมาแล้วหรือเปล่า ถ้าลูกไม่ได้รับปัจจัยกระตุ้นลูกก็สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติเหมือนคนปกติทั่วไปค่ะ ค่ะก็จบลงแล้วค่ะกับคลิปทำความเข้าใจในเรื่องของโรค จีซิกพีดี กันนะคะ ค่ะก็ทำความเข้าใจไปแล้วนะคะกับโรค จีซิกพีดี ค่ะ ก่อนจบคลิปนี้นะคะ พี่กันก็อยากจะบอกว่าการที่ลูกเรานะคะเป็นโรค จีซิกพีดี นั้นก็ไม่อยากให้คุณพ่อคุณแม่เครียดหรือกังวลไปมากนะคะ เพราะว่าการเป็นโรค จีซิกพีดี นั้นลูกของเราก็สามารถใช้ชีวิตดังเช่นคนปกติได้เพียงแต่หลีกเลี่ยงปัจจัยกระตุ้นค่ะ เหมือนการที่ลูกของเรานะคะ แพ้อาหารบางอย่างเท่านั้นเองค่ะ คลิปนี้นะคะของพี่กันฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่กันด้วยค่ะ อยากให้พี่กันนะคะทำคลิปนะคะ ให้ความรู้เรื่องไหนนะคะ เมนใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้พี่กันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ